วันนี้เราจะมาเล่นกับน้ำแข็งแห้งกัน ฉันจะแสดงการทดลองหลายๆแบบ ซึ่งเธอสามารถทำเองที่บ้านได้ ดูนั่นสิ เจ๋งใช่ไหมล่ะ การทดลองแรกเธอจะต้องใช้น้ำหนึ่งเหยือก ชามใบใหญ่ ผ้า และน้ำยาล้างจาน นำผ้าลงไปแช่ในน้ำยาล้างจานและปล่อยให้ชุ่ม จากนั้นเตรียมชามและวางก้อนน้ำแข็งแห้งลงไป เทน้ำลงไปในชาม แล้วเธอจะเห็นควันเกิดขึ้นมาอย่างเร็วมาก จากนั้นนำผ้าออกมาจากน้ำยาล้างจาน แล้วค่อยๆนำผ้าไปถูกับขอบชาม มันจะทำให้เกิดฟองอากาศน้ำแข็งแห้ง กางผ้าออกมาแล้วค่อยๆขึงผ้าให้มันเต็มความกว้างของชาม ตรงนี้จะยากหน่อยแต่พยายามดู ขอฉันลองอีกที สำเร็จแล้ว คอยดูนะ ดูฟองอากาศนั่นสิ เหมือนของปลอม แต่ฉันรับรองเลยว่าเป็นของจริง ฟองอากาศจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันแตกเอง แล้วทำให้ควันน้ำแข็งแห้งไหลออกมา ลองมาดูภาพช้ากัน สุดยอด ลองทำดูอีกที คราวนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก ดูมันสิ มันเหมือนกับแมงกะพรุนเลย พอฉันเอามือไปแตะมัน มันก็แตก ช่างมันเถอะ มาทดลองอีกอย่างกันดีกว่า อันนี้เรียกว่าฟองบูบ ของที่เธอต้องใช้คือน้ำยาล้างจาน น้ำหนึ่งเหยือก เกล็ดน้ำแข็งแห้งหนึ่งถ้วย และหลอดพลาสติกยาว เธอต้องใช้ผ้าด้วยนะ มาเริ่มกันเลย อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยล่ะ นำภาชนะที่ใส่น้ำแข็งแห้งมา เอาเกล็ดน้ำแข็งออกแล้วเทมันลงไปในภาชนะพลาสติกขนาดใหญ่ จากนั้นเทน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วเธอจะเห็นควันออกมา เอาหลอดพลาสติกยาวใส่ลงไปบนฝาของภาชนะ จุ่มมันลงไปในน้ำยาล้างจานเป็นอันเรียบร้อย เธอจะสร้างฟองอากาศน้ำแข็งแห้งได้มากมาย หากเธอนำผ้าไปจุ่มลงในน้ำยาล้างจาน ฟองอากาศจะอยู่บนผ้า เหมือนเวทมนต์ มันไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ ต่อไปเราจะทำฟองสบู่น้ำแข็งแห้ง เธอต้องใช้น้ำแข็งแห้ง น้ำยาล้างจาน น้ำกับภาชนะแก้ว เทน้ำยาล้างจานจำนวนหนึ่งลงไปในภาชนะแก้ว นี่จะช่วยให้เกิดฟองสบู่ เติมน้ำลงไปเพื่อทำให้มันเจือจาง เธอต้องใช้น้ำร้อนนะ คนให้มันเข้ากัน เธอก็พร้อมจะเล่นต่อแล้ว นำก้อนน้ำแข็งแห้งใส่ลงไปแล้วดู น้ำแข็งแห้งทำปฏิกิริยากับน้ำจนเกิดควัน แต่มันจะทำให้เกิดฟองสบู่ที่เก็บควันไว้ข้างในด้วย เธอจะได้ฟองสบู่ขนาดเล็กที่ด้านในมีควันจำนวนมากมาย ลองแตะดูดีกว่า ว้าว สุดยอดมาก ฉันชอบการทดลองแบบนี้ มันสนุกจริงๆ ดูปฏิกิริยานั่นสิ ยอดเลย เธอลองไปจับเวลาดูว่ามันจะอยู่นานแค่ไหน มันมีมาเรื่อยๆ และนี่ก็คือการทดลองน้ำแข็งแห้งสุดเจ๋ง
วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการทำน้ำขึ้น สิ่งที่คุณต้องการสำหรับการทดลองนี้คือ ถ้วยแก้ว ไฟแช็ก จาน ไม้ขีด น้ำสีและเหรียญ เนื่องจากคุณต้องใช้ไฟแช็กให้แน่ใจว่าคุณมีผู้ใหญ่อยู่กับคุณเมื่อคุณทำการทดลอง หยิบไม้ขีดของคุณขึ้นมา หักครึ่ง แล้ววางตั้งลงไปในจานโดยใช้เหรียญทับเอาไว้ จากนั้นเทน้ำสีลงในจาน เทลงไปให้เพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นผิวเหรียญของคุณ แต่อย่ามากจนเกินไป ต้องให้แน่ใจว่าไม้ขีดของคุณยังอยู่เหนือพื้นผิวน้ำ ในการทดลองนี้เราใช้น้ำสีชมพู แต่คุณสามารถใช้สีอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ จุดไม้ขีดด้วยไฟแช็ก จุดปลายอีกด้านของไม้ขีดอย่างระมัดระวัง แล้ววางแก้วครอบลงไปบนไม้ขีดอย่างรวดเร็ว คุณจะเห็นว่าน้ำเริ่มค่อยๆขึ้นมาในแก้ว และนี่เป็นเพราะว่าความร้อนจากไม้ขีดเริ่มก่อให้เกิดสุญญากาศภายในแก้ว ของเหลวก่อตัวเป็นผนึกแน่นรอบๆขอบ และสุญญากาศภายในดูดของเหลวเข้าไปในแก้ว และนี่คือวิธีการทำน้ำขึ้น หวังว่าคุณจะสนุกกับการทดลองและอวดเพื่อนได้ด้วยการโชว์ว่าคุณรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากแค่ไหน วันนี้เราจะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณสามารถเป่าลูกโป่งด้วยปฏิกิริยาทางเคมีได้อย่างไร สิ่งที่คุณต้องการในการทำการทดลองนี้คือเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วนสี่ถ้วย กระดาษจำนวนหนึ่ง ขวด และลูกโป่ง ก่อนอื่นคุณต้องนำกระดาษของคุณมาม้วนเป็นรูปกรวย แบบนี้ ง่ายๆ ใส่เข้าไปที่ด้านบนสุดของลูกโป่ง แบบนี้ แล้วเทเบกกิ้งโซดาลงไป จากนั้นค่อยๆนำกรวยออกจากด้านบนของลูกโป่ง และใช้ลูกโป่งคลุมปากขวด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณระมัดระวังอย่างมากเวลาทำ จากนั้นจับปลายอีกด้านหนึ่งของบอลลูนแล้วคว่ำลงเพื่อเทเบกกิ้งโซดาลงในขวด และคุณจะเห็นลูกโป่งเริ่มพองขึ้นทันที นั่นเป็นเพราะเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชูและสร้างก๊าซที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเติมเต็มลูกโป่ง และคุณก็จะได้ลูกโป่งที่เต็มไปด้วยปฏิกิริยาทางเคมี นี่เป็นวิธีที่สนุกมากในการเป่าลูกโป่ง ดังนั้นครั้งต่อไปหากคุณมีปาร์ตี้ที่บ้านหรือวันเกิด คุณอาจจะเป่าลูกโป่งทั้งหมดด้วยวิธีนี้ก็ได้ อันที่จริง ทำไมคุณไม่ลองหาเพื่อนมาลองดูว่าใครสามารถเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ที่สุดได้ และมันง่ายมากๆที่จะทำ
วันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟน้ำส้มสายชูกัน เธอต้องใช้ถาดดีบุกหนึ่งอัน น้ำส้มสายชู เหยือก ขวด สีแดงผสมอาหาร กระดาษหนึ่งแผ่น โฟมที่ขยายตัวได้ ไบคาร์บอเนตโซดา และกาว ขั้นแรกให้นำถาดดีบุกมา นำขวดมา และนำกาวมาที่เธอต้องทำก็คือนำกาวไปทาบนถาดดีบุกให้มีขนาดเท่าๆกับก้นขวดที่เธอจะนำไปวางไว้ตรงกลางถาด พอเสร็จแล้วให้นำขวดลงไปวางไว้ตรงกลางถาดที่มีกาวทาทิ้งไว้อยู่ เธอต้องรอสักพักเพื่อให้กาวแห้ง ระหว่างที่รอให้เขย่าโฟมที่ขยายตัวได้ เธออาจต้องทำแบบนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง จากนั้นก็พ่นมันไปรอบๆฐานขวด ใช้มืออีกข้างค่อยๆหมุนถาดอย่างช้าๆ เธอจะได้สามารถพ่นโฟมใส่ทุกด้านของขวดได้อย่างทั่วถึง ที่เธอกำลังทำอยู่คือการสร้างพื้นผิวโฟมที่อยู่รอบๆขวดตรงกลางถาด เราอยากให้ภูเขาไฟออกมาดูดีที่สุด ดังนั้นเธออาจต้องพ่นสเปรย์ทับหลายๆชั้น เพื่อสร้างพื้นผิวให้มันแลดูสวยงาม เธออาจจำเป็นต้องรอให้มันแห้ง ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีในแต่ละขั้น พอเสร็จแล้วเธอก็จะได้ภูเขาไฟ ซึ่งเธออาจจะอยากตกแต่งมันเล็กน้อย เหมือนกับที่ฉันทำไว้ก่อนหน้านี้ มันสวยใช่ไหมล่ะ เธอจะเห็นว่าฉันทาสีน้ำตาลแทนก้อนหินและทาสีแดงด้านบนสุด เพื่อทำให้มันเหมือนกับลาวาที่แห้ง เรายังทาสีเขียวไว้ตรงด้านล่างด้วย เพื่อทำให้มันดูเหมือนต้นไม้ ขั้นต่อไปคือนำกระดาษที่เตรียมไว้มาทำเป็นกรวย นำมันไปวางไว้บนยอดภูเขาไฟ แล้วเอาไบคาร์บอเนตโซดามา แล้วเทลงไปสองหรือว่าสามช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วให้นำกระดาษไปไว้ด้านข้าง น้ำเหยือก สีผสมอาหารกับน้ำส้มสายชูมา หยดสีผสมอาหารลงไปในเหยือก สองสามหยด ไม่ต้องใส่มากนะ แล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไป ถ้าหากเธอซื้อแบบเป็นขวดบีบเหมือนฉัน อาจจะต้องเสียเวลามากอยู่ สุดท้ายเธอต้องเทน้ำส้มสายชูลงไปประมาณ สามพัน มิลลิลิตร แล้วค่อยๆเทส่วนผสมที่ได้ลงไปในภูเขาไฟ และบูม นี่ไงล่ะ ภูเขาไฟเริ่มระเบิดแล้ว สุดยอดใช่ไหมล่ะ มันดูยอดเยี่ยมมากๆ แต่ทำไมเป็นแบบนี้ มันเป็นปฏิกิริยาเคมีแบบง่ายๆ น้ำส้มสายชูจะทำปฏิกิริยากับไบคาร์บอเนตโซดา จนเกิดคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นฟองอากาศ แล้วขยายตัวออกมาด้วยแรงระเบิด หากปฏิกิริยาเริ่มลดลง เธอสามารถใส่น้ำส้มสายชูลงไปในภูเขาไฟเพิ่มได้ แล้วเธอก็จะเห็นมันระเบิดอีก นี่เป็นการทดลองที่น่าสนุกมาก และดูสุดยอดมาก เธอไม่จำเป็นต้องตกแต่งภูเขาไฟให้สวยเหมือนฉันก็ได้ แต่ฉันแค่อยากให้มันดูสวยที่สุด และนี่ก็คือ วิธีทำภูเขาไฟน้ำส้มสายชู อย่าลืม Subscribe และฝากคอมเมนต์ไว้นะ วันนี้เราจะแสดงการทดลองสุดคลาสสิกให้เธอดูระเบิดไดเอทโค้กกับเมนทอส สำหรับการทดลองนี้เธอจำเป็นต้องใช้ไดเอทโค้กหนึ่งขวดกับเมนทอสหนึ่งห่อ ขั้นแรกเธอต้องไปข้างนอกแล้วหาที่โล่งๆ เปิดขวดโค้กแล้ววางไว้บนพื้น นำเมนทอสใส่ลงไปในขวดแล้วเธอจะเห็นการระเบิดอย่างรวดเร็ว ที่เป็นแบบนี้เพราะในไดเอทโค้กจะมีฟองคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดเล็กหลายพันฟองรอที่จะระเบิดแล้วออกมาจากขวด เมื่อเธอใส่เมนทอสลงไปมันจะทำลายแรงตึงผิว และเพราะเมนทอสแต่ละเม็ดจะเต็มไปด้วยรอยบุ๋มขนาดเล็กนับพันรอยฟองอากาศจะเข้าไปคลุมผิวหน้าของเมนทอสจนทำให้เกิดน้ำตกฟองอากาศ และนี่ก็คือวิธีการทำระเบิดไดเอทโค้กกับเมนทอส นี่เป็นชุดการทดลองที่เธอสามารถเล่นกับน้ำและส่วนผสม สองสาม อย่างได้ สำหรับการทดลองแรกเธอจะต้องใช้แก้วใบเล็กสองใบกับสีผสมอาหารต่างกันสองสี ในแก้วใบหนึ่งเทน้ำเย็นลงไปส่วนแก้วอีกใบให้เทน้ำร้อน ใส่สีผสมอาหารลงไปในแก้วน้ำร้อน สองสาม หยด จากนั้นใส่สีผสมอาหารลงไปในแก้วน้ำเย็น สองสาม หยด เธอจะเห็นความแตกต่างทันที สีผสมอาหารในน้ำเย็นมันไม่ยอมผสมกับน้ำ ค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้ไม้ขนาดเล็ก สุดท้ายสีผสมอาหารจะเข้ากันกับน้ำ จากนั้นนำกระดาษแข็งหนึ่งแผ่นมาวางไว้บนแก้วน้ำร้อนแล้วพลิกแก้วลงต่อด้วยนำไปวางไว้บนแก้วน้ำเย็นเธอจะต้อง ทำให้ขอบแก้วสองใบ ตรงกันพอดี จากนั้นค่อยๆดึงกระดาษออกมา ค่อยๆช้าๆดูสิ น้ำมันไม่ยอมผสมกัน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะน้ำเย็นมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำร้อนมันจึงอยู่ตรงด้านล่างในการทดลองต่อไปเธอต้องใช้สีผสมอาหาร dropper น้ำมันพืช ภาชนะแก้วใบใหญ่ น้ำหนึ่งเหยือกและยาอัลกาเซลเซอร์ นำน้ำมันพืชมาเทลงไปในภาชนะแก้วจำนวนหนึ่ง ฉันจะใช้ราวหนึ่งลิตร จากนั้นเทน้ำลงไปในน้ำมัน เธอจะเห็นว่าน้ำไปรวมตัวกันตรงก้นเหมือนกับลูกปัด แล้วหยดสีผสมอาหารลงไปในน้ำมัน เธอจะเห็นมันจมลงตรงก้นทันที ตอนนี้ที่เธอต้องทำคือใส่ยาอัลกาเซเซอร์ลงไป ทันใดนั้น เราก็ได้ตะเกียงลาวา ยาอัลกาเซเซอร์จะทำปฏิกิริยากับน้ำที่อยู่ตรงก้นของน้ำมันพืช แก๊สที่เกิดขึ้นมาจากปฏิกิริยาระหว่างอัลกาเซเซอร์กับน้ำในนั้นจะสร้างฟองอากาศซึ่งลอยขึ้นมาและนำสีผสมอาหารขึ้นมาด้วย ฉันชอบการทดลองนี้จริงๆมันสวยมาก ในการทดลองต่อไปของเรา เธอต้องใช้ tonic water กับองุ่นหนึ่งพวง เปิดขวด tonic water ระวังอย่าให้มันซ่าจนล้นออกมาล่ะ จากนั้นก็ใส่องุ่นลงไป เธอจะเห็นมันเต้นไปมาอยู่ใน tonic water ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะฟองแก๊สขนาดเล็กจะไปเกาะอยู่นอกเปลือกองุ่น ทำให้มันเบาขึ้นและลอยขึ้นมาด้านบน เมื่อมันมาถึงด้านบนฟองอากาศจะแตกและจมลงไปอีก สนุกใช่ไหมล่ะ สำหรับการทดลองต่อไปเธอต้องใช้น้ำหนึ่งบีเกอร์ แก้วสองใบ ดอกไม้สองดอก กับสีผสมอาหารที่ต่างกันสองสี ใส่สีผสมอาหารลงในแก้วแต่ละใบ ฉันจะใช้สีฟ้ากับแดง จากนั้นเทน้ำลงไปในแก้วเพื่อให้ได้น้ำมีสี แล้วนำดอกไม้ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในแก้วแต่ละใบ นำแก้วมาใส่ถาดแล้วเอาไปข้างนอก นำมันไปตากแดดเพื่อให้พวกมันได้แสงแดด แสงแดดจะช่วยให้ดอกไม้ดูดน้ำ ทิ้งมันไว้หนึ่งวันหรือมากกว่านั้น ดูนี่สิ ตอนนี้ดอกไม้ดอกหนึ่งมันกลายเป็นสีฟ้าแล้ว นี่คือวิธีการสร้างดอกไม้ตามสีสันที่เธอต้องการ ดูเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในน้ำสีแดงมันไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนดอกสีฟ้านะ ไม่รู้เพราะอะไร